ครับสวัสดีนะครับ อยู่กับเราช่องแม่น้อยพังศรีนวลครับผมวันนี้นะครับก็ เอาเสบียงนะครับต้นสับปะรดนะครับมาให้ศรีนวล คืนนี้นอนป่านะครับแม่แม่ <laughs> ต้นสับปะรดหมดแล้วนะครับเหลือแค่นี้ก็จะได้คิววันพุธนะครับผม ช่วงนี้ก็จะมานอนที่ป่าก่อนนะครับผม หากินหญ้ากินอาหารนะครับตามธรรมชาตินะครับผม <laughs> อากาศร้อนนะครับปลูกใส่น้ำนะครับให้เขาเล่นน้ำทั้งวันเลยนะครับ ร้อนตอนไหนก็ลงน้ำนะครับอาบน้ำได้ตลอดนะครับผม คืนนี้ก็จะได้นอนที่นี่นะครับ จนกว่านู่นนะครับ จนกว่าต้นสับปะรดจะมา <laughs> ตอนนี้ก็อาศัยป่าไปก่อนนะครับผม ครับ มาดูช้างป่ากันวันนี้ มีแต่โคลนนะครับมีแต่ขี้ดินขี้โคลนนะครับ เพราะว่าช่วงกลางวันน่าจะร้อนนะครับพอ ลงเล่นโคลนนะครับ ต้นสับปะรดก็จะมาวันพุธนะครับผม วันพุธ ช่วงนี้ก็อาศัยอาหารตามธรรมชาติไปก่อนนะครับผมเปลี่ยนหญ้าเปลี่ยนอาหารนะครับ อ่าเปลี่ยนที่นอนนะครับผม <laughs> อยู่เชือกเดียวนะครับวันนี้ก็อยู่เชือกเดียว เป็นไง โอ้ดูดูดู วันนี้ยังไม่ได้กินต้นสับปะรดนะครับเพิ่งได้กินนะครับผม อากาศร้อนมากๆเลยนะครับแม่ๆนะครับช่วงนี้อากาศร้อนมากๆนะครับ ถ้าอยู่แต่ในบ้านเนาะมันก็ร้อนอบอ้าวนะครับต้องอ่าเหมือนกับอยากให้เขาเล่นน้ำเล่นโคลนนะครับช่วงกลางวันนะครับ เพื่อที่จะได้คลายร้อนนะครับผม เหมือนกับคนเราเนาะ <laughs> ช่วงนี้ก็ ลงน้ำนะครับหาปลาหาปลา <laughs> เพราะอะไรเพราะอากาศมันร้อนนะครับผม แต่ว่าตอนกลางวันเมื่อคืนนี้ก็ยิ่งอากาศร้อนหนักเลย ไปชมบรรยากาศนะครับรอบๆเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> ฝั่งนี้ก็เป็น ลำห้วย สองฝั่งเลยนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นยูคาเขานะครับผมฝั่งนี้ที่เราปลูกก็ ต้นยูคาที่เขาตัดแล้วนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นกุดยาว กุดแม่น้ำกุด แม่น้ำล้อมรอบนะครับตรงนี้ บรรยากาศสวยงามตามท้องเรื่อง นี่ก็จะเป็นหลักกลางคืนครับผม กลางวันเราจะผูกฝั่งนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ลงน้ำนะครับ ลงน้ำเล่นโคลนนะครับผม ส่วนกลางคืนก็จะผูกอีกฝั่งนี้นะครับ ต้นไม้ใหญ่ อ่าตามที่เป็นพุ่มไม้เนาะ ก็เป็นเครือไม้ที่เขาก็กินเหมือนกันนะครับผม เนี่ยที่เขียวๆเพิ่งกำลังผลิใบใหม่นะครับ เขาก็กินเหมือนกันนะครับ ตาม เนี่ย ข้างๆฝั่งนะครับ บ้านผมเอิญเรียกว่าต้นคัมภีร์ <laughs> ไม่รู้ว่าภาษา แต่ละเขตจะเรียกยังไงเนาะ เป็นเครือเครือนะครับ เป็น อ่า เหมือนกับ ผมพูดไม่ถูก ไม้เครือนะครับ เป็นประเภทไม้เครือ ต้นคัมภีร์นะครับผม นี่เราก็มาให้กินเป็นอาหารเสริมนะครับ เสริมด้วยต้นสับปะรดนะครับผม คืนนี้ก็นอนอยู่คนเดียวนะครับ เหมือนเดิมครับผม เพราะว่า ฝั่งฝั่งนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีช้างมา จะมีย่อนู่นนะครับ ฝั่งท่าทรายนะครับ ฝั่งท่าทราย ศรีนวลก็เลือกหลักนะครับ เลือกหลัก เลือกหลัก เลือกต้นผูกนะครับ ถ้าต้นเล็กเราก็ไม่มั่นใจนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ข้าวนาปังก็เกี่ยวยังไม่หมดนะครับ เกี่ยวยังไม่หมดยังเหลืออยู่ ครับก็จะต้องนอนนอกบ้านสักสองสามคืนนะครับ ช่วงกลางวันจะได้เล่นน้ำเล่นโคลนนะครับ อย่างที่เห็นนี่นะครับ มีแต่โคลนนะครับ เรา ให้เขาเล่นตาม ตามใจชอบเลย <laughs> ให้เขาพอกไว้อย่างนี้นะครับ เผื่อที่ป้องกันยุงป้องกันอะไรได้นะครับ เหมือนกับช้างป่านะครับ โอ้ ไม่ได้กินต้นสับปะรดทั้งวันคือสิแซ่บเนาะ <laughs> กินอาหารตามป่าก็อิ่มนะครับแม่ๆ เพราะว่ามันเป็น ดู มีพุงเหมือนกันลงพุงเหมือนเดิม เลือกเลือก <laughs> เป็นคันซาเล้งสุดท้ายเลยนะครับ เพราะว่าหมดแค่นี้นะครับผมสับปะรดหมดแค่นี้ พรุ่งนี้ไม่มีสับปะรดนะครับ ก็ต้องรอจนถึงวันพุธนะครับผม ตรงนี้ก็ต้องหาไม้นะครับ หาไม้ ไม้ก้านลุงนะครับ เพราะว่าไม้ก้านลุงช่วงนี้ก็เริ่มน่าจะเริ่มกินแล้วนะครับ เริ่มมี ใบที่เขียวเข้มขึ้นบ้างนะครับ เป็นอาหารเสริมนะครับ ก็เขาก็หากินตามธรรมชาติด้วยนะครับ เป็นเครือเป็นรากไม้นะครับ ต้นไมยราบนะครับ แล้วก็หามาเสริมเพิ่มอีกนะครับ ว้า ครับช่วงนี้ก็อยู่คนเดียวไปก่อนนะครับแม่แม่ <laughs> หาเงินเพื่อนนะครับ อีกหน่อยเพื่อนๆก็จะออกไปทัวร์อีกนะครับ ก็ต้องอยู่ เชือกเดียวเหมือนเดิมนะครับ ว่าถ้าจะออกไปก็ไม่มีรถนะครับ อากาศมันร้อนเราเดินนะครับ กว่าจะถึง <laughs> ก็ลองก็รอดูก่อนนะครับ เผื่อว่ามีงานเนาะ ที่เขาไป หลายๆเชือกเขาก็มีงานรองรับนะครับ ส่วนศรีนวลของเรายังไม่มีงานนะครับ ก็เลยไม่มีจุดมุ่งหมายนะครับ ว่าจะไปณจุดไหน <laughs> นี่ก็ต้องเลี้ยงตามธรรมชาติไปก่อนนะครับ ครับผมคลิปนี้นะครับ ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมกดติดตามให้ช่องแม่น้อยพังศรีนวลของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ